สวัสดีครับอาจารย์จักรครับ
สวัสดีครับพี่สำราญครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ผมนี่พูดรัวไปนิดหนึ่งจริงๆมันต้องเท้าความแบบเนียนๆนิดหนึ่งแต่ว่าเห็นอาจารย์อาจารย์จักรมารอก็เลยรีบโยนเลย อาจารย์ช่วยเท้าความหน่อยคือคุณพิธามาโพสต์แก้แก้เกี้ยวหรือเปล่าอาจารย์แบบนี้นี่
จริงๆก็ใครๆก็ดูออกนะครับว่าคุณพิธาออกมาเนี่ยออกมาจนกระทั่งสถานการณ์เขาด่ากันเต็มบ้านเต็มเมืองแล้ว แล้วก็ออกมาโพสต์บอกว่าไม่ทำทหารมีไว้เพื่อจะได้ปกป้องประเทศ
อืม
แต่พอเขาพูดออกมาแล้วเนี่ยมันไม่ได้ทำให้สิ่งที่เขาเคยพูดในอดีตมันเปลี่ยนแปลงไปได้ไง
อ่า
เพราะสิ่งที่เขาพูดในอดีตเนี่ยมันก็ไล่ล่าเขาอยู่ ผมนึกพูดเสมอนะครับว่าทุกวันนี้อดีตกำลังไล่ล่าทุกคน
อืม อืม
เพราะว่าอดีตที่ทำไว้นั้นมันก็จะหลอกหลอนอย่างนี้ไปตลอดยิ่งถ้าเกิดการกระทำนั้นพูดอย่างทำอย่างนะครับหรือว่ามันไม่ได้มาจากใจจริงเนี่ยเพราะฉะนั้นไม่เห็นชัดเจนครับพี่สำราญครับ
ครับ อืมนี่เขาเล่นคำนะอาจารย์จากปกป้องนะทหารมีไว้ปกป้องเนี่ยเขาไม่ปฏิเสธนะเขาบอกแต่ไม่ใช่ปกครองประเทศเล่นคำเก่งไหม
ผมว่าลิเกอ่ะ
<laughs>
คืออย่างนี้นะครับจริงๆแล้วคนที่มานั่งทำหน้าที่ในการเป็นเป็นเป็นเพื่อเป็นรัฐบาลเนี่ยเขาเรียกว่าบริหารประเทศ
อืม
แต่เขาพยายามจะเล่นคำให้มันไปตรงตรงกับคำว่าปกป้องกับปกครองนั่นเอง
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยคุณคุณพิธาเองเนี่ยเขาก็ถนัดในการหลวงประดิษฐ์วาทกรรมอยู่แล้วนะครับพยายามสร้างคำใหม่ๆขึ้นมาแต่จริงๆแล้วผมมองว่าพฤติกรรมของเขาที่ทำออกมาเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นที่ปรากฏตัวออกมาตั้งแต่พูดถึงกัดกระดุมเม็ดแรกผิดเนี่ย
ครับ อืม
ผมมองว่าเขาเนี่ยมีลักษณะการเขาเรียกว่าวิธีการดำเนินการทางการเมืองเนี่ยทั้งตัวนายพิธาแล้วก็ทั้งพรรคเลยนะครับว่า
ครับ
ใช้หลักการของการส่งเจ้า
หลักการทรงเจ้ายังไงฮะ
นั่น คืออย่างคือจะมีอยู่สามขั้นตอนขั้นตอนแรกคือพยายามชี้ให้เห็นถึงชี้ให้เห็นความคับข้องใจทำให้คนรู้สึกว่ามันไม่ปกติในความปกติทำให้คนรู้สึกว่าถูกรังแกถูกกดขี่มันทนไม่ได้ทั้งๆเอาง่ายๆทั้งๆที่มาตราหนึ่งร้อยสิบสองมีมาตั้งแต่ผมยังไม่เกิด
อืม ครับ
ทุกคนอยู่ได้อย่างมีความสุขไม่มีใครเดือดร้อนเขาก็พยายามสร้างเกิดความคับข้องใจพูดถึงความเหลื่อมล้ำพูดถึงทรงผมพูดถึงเรื่องของพ่อแม่ไม่ต้องมีไม่มีบุญคุณซึ่งจริงๆแล้วทุกอย่างเนี่ยมันอยู่อย่างปกติแต่เขาพยายามสร้างตรงนี้ขึ้นมานี่คือสิ่งที่เราต้องชี้เห็นเหมือนกับคนทรงเจ้าเลยครับเจอหน้ามาก็บอกโดนของมาหรือเปล่าเนี่ย
อืม อืม ครับ อ๋อ
จากเรื่องปกติก็กลายเป็นไม่ปกติ
อันนี้ขนาดข้อหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
คือทำเรื่องอะไรนะ เรื่อง
ทำเรื่อง
ปกติ
ปกติให้มันไม่ปกติ
ไม่ให้ปกติ
คือ อ่าพยายามสร้างให้เกิดความคับข้องใจให้ได้
อ่าโอเค
เพื่อจะนำไปสู่ นำไปสู่ประเด็นข้อที่สองคือต้องขายความฝัน
ขายความฝันอืม
ว่า ขายความฝันว่ามันต้องนั้นดีต้องไปตรงนั้นตรงนี้ซึ่งไอ้ความฝันเนี่ยเป็นสิ่งที่มันยังไม่เกิดมันจะมโนอย่างไรก็ได้
อืม
ถ้าจำได้นะครับ หัวหน้าพรรคคนเก่าของเขาก็พูดถึงไฮเปอร์ลูป ก็เป็นเรื่องความฝันในอนาคตใช่ไหมครับ
อ่า ครับ ครับ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับนั่นมันมโนได้หมดนะครับแล้วจากนั้นก็จะมาจบลงที่ที่สามคือแล้วใครล่ะจะเป็นผู้พาจาก ให้หายคับข้องใจไปสู่อนาคตได้ก็คือตัวเขาไง
อืม อ๋อ อ๋อ
เราเห็นประโยคเมื่อกี้ไหมครับพี่สำราญดูครับที่เขาบอกว่าจะไปรบกับใครรบก็ไม่ชนะ
อืม
อะไรสมัยนี้ต้องใช้อาวุธเขาไม่รบกันแล้วนะฮะบางประเทศไม่ต้องมีกองทัพถ้ามีผู้นำที่ฉลาด
อืม
เนี่ย
อืมอืม
คอนเซ็ปต์นี้เลยไหมฮะก็คือกำลังจะบอกว่าการมีกองทัพทุกวันนี้มันไม่ดีไม่มีประโยชน์อะไรแล้วคุณอยากอยู่ยังมีความสุขไหมล่ะคุณต้องเลือกผู้นำที่ฉลาดแล้วคนนั้นหมายถึงใครก็หมายถึงนายพิธาผู้นำที่ฉลาด
อืม อืม เอ๊ะตรรกะเขาก็ดีนะ <laughs>
<laughs> แต่ผมมองว่านี่คือตรรกะของพวกทรงเจ้า
อ๋อ
นะฮะแล้วก็มาประกอบกับการที่เป็นหลวงประดิษฐ์วาทกรรมเป็นลิเกเล็กๆก็จะใช้ลักษณะแบบนี้
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วการมาบอกว่า ทหารมีไว้ปกป้องไม่ใช่ปกครอง พูดแล้วเนี่ยเขาพูดบนพื้นฐานที่ลืมคำพูดตัวเองในอดีตเลยครับเพราะอย่าลืมครับมันยังตอบคำถามไม่ได้ว่า รบก็ไม่ชนะ
อืม
ผมว่าประโยคนี้ที่มันทำให้ทหารเจ็บปวดที่สุด
อืมอืม
จะไปรบกับใครรบก็ไม่ชนะ
อาจารย์จักรวิเคราะห์ว่ายังไง
มันคือดูถูกเหยียดหยาม
อาจารย์จักรวิเคราะห์ว่าอย่างไงทำไม อะไรทำให้เขาพูดประโยคนี้ได้
ณตอนนั้นคือเขาทำการเมืองอ่าที่พยายามจะบอกว่าเป็นการเมืองสมัยใหม่แต่โดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยเป็นการเมืองที่น้ำเน่าที่สุดก็คือว่า
อืม
ต้องพยายามสร้างคู่ต่อสู้ขึ้นมาให้ได้
ครับ
คู่ตรงข้ามเพื่อจะได้แบ่งกันชัดเจนว่า
อืม
ใครจะอยู่ข้างไหนณตอนนั้นเนี่ยกระแสที่เขาจะได้คือเรื่องการโจมตีเรื่องทหาร
อืม
ต้องยอมรับอย่างเขาว่าทหารกับการปฏิวัติถ้ามีคำว่าทหารกับปฏิวัติเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการเรียนการศึกษาในระบอบใหม่ๆรูปแบบใหม่ๆก็จะมองว่าเป็นตัวอุปสรรคของ ประชาธิปไตย
ครับครับ
คือเป็นโจรอ่ะนะฮะฉลากคำว่าปฏิวัติมันเป็นโจรอยู่แล้ว
อืมอืม
นะฮะเขาจึงออกมาโจมตีทหาร ซึ่งถ้าเราดูให้ดีนะครับว่าตรรกะเขาย้อนแย้งกันหมดเลย
ครับ
ปากบอกว่าปฏิวัติไม่ดีทหารไม่ดีแต่ก็แซ่ซ้องยกย่องสองสี่เจ็ดห้าซึ่งก็คือการปฏิวัติ
อืม อืม ปฏิวัติครั้งแรก
ใช่แล้วก็ทหารทำด้วย
อืม
แล้วทหารที่ได้รับทุนจากสถาบันกษัตริย์ไปเรียนด้วย ที่อย่างนั้นน่ะกับชื่นชมกับยกย่องผมจึงมองว่าคนประเภทแบบนี้
อืม
เป็นคนที่เลือกหยิบเอาเฉพาะสิ่งที่เกิดประโยชน์กับตัวเอง แล้วก็มองคนอื่นด้วยสายตาดูถูกว่าเขาตามไม่ทันเขาโง่
อืม อืม
เพราะฉะนั้นการที่เขามาพูดพูดแบบนี้นะครับผมคิดว่ายิ่งมาพยายามจะอธิบายว่าโอ้ทหารต้องปกป้องไม่ใช่มาปกครองและนี่สุดท้ายที่บอกว่าจะปิดเน็ตของตัวเองแล้วก็โพสต์ข้อความอะไรไว้เต็มก่อนที่จะปิดเน็ตซึ่งข้อความนั้นผมเข้าไปอ่านประมาณ
ลึกๆอืม
สามสี่ รอบบอกเลยครับว่ามันพื้นๆมากฮะ
เหรอ เหลืออาจารย์อ่านแล้วเหรอครับผมยังไม่ได้อ่านเลย
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรครับพูดแต่ว่าต้องใช้ความเป็นสันติต้องพึ่งองค์กรนั้นองค์กรนี้ซึ่งผมคิดว่ามันไม่ได้มีอะไรใหม่
อืมอืมอืม นะฮะ อาจารย์ไปอ่านแล้วนะยาวไหมอาจารย์
ก็ไม่ยาวเท่าไหร่ครับนะฮะ จริงๆผมคิดว่านี่คือการเช็คกระแสมากกว่าถ้าเราดูให้ดีๆนะครับถ้าเราจับประเด็นที่ดีก็คือเริ่มจากการที่พอทหารเนี่ย
ครับ
ปกป้องประเทศอาณาเขตจนกระทั่งทำให้คะแนนของคนเนี่ยเทไปทางทหารมากขึ้น
อืม
แล้วจะเห็นแล้วครับว่า หน่วยกล้าตายที่โดดเข้ามา ก็จะมีคุณจิรัฏฐ์
ครับ
ที่ออกมาพูดลักษณะโจมตีทหารว่าไม่ใช่องค์กรที่จะมา เรียอะไรทำนองนั้นนะฮะ
เออ
มีการพูดของในโรม มีการพูดของคุณช่อ แต่พอพูดปั๊บแล้วเช็คแล้วเนี่ยกระแสไม่ดึงมาทางนี้เลย
อืม
กระแสก็ยังคงไปกับทหารตลอดเวลาเขาจึงต้องมาแก้เขียนเป็นว่า ปกป้อง ปกครองอะไรของเขาเนี่ยนะครับหลังจากที่เฉดนั้นน่ะเดินมาแล้วและดูแล้วมันไปไม่รอดก็เลยมาใช้วิธีการแบบนี้
อืม ครับ
แล้วพอมาโพสต์ลงไปปั๊บแบบนี้ปั๊บก็กระแสก็ยังไม่ขึ้นอีกก็เลยใช้วิธีการโพสต์เป็นหลักวิชาการนิดนึงที่เป็นพื้นๆที่ผมบอกแล้วก็ปิดเน็ตเลย
ทีนี้ดู <laughs> แต่ก่อนหน้านี้นี่นิดเดียวย้อนไปที่อาจารย์จากผมไปดูใน Facebook ที่น้องเขาปิ้นมาให้ดูนะ จากพันชูเพชรเนี่ยหนึ่งวันที่ผ่านมาเนี่ยตักกะเด็กอมมือตื้นเขินคือหลุมความคิด ทำเจนจัดดัดจริตบอดมืดมิดความคิดมัน <laughs> จะจัดเขียนกลอน
ครับ
อันนี้ จัดให้กับคุณจิรัตน์ทองสุวรรณใช่ไหม เขาเขา
ผมว่า ใช่ครับ
เขาเขียนนี่ที่อาจารย์เขียนสีส้มๆบนบน บนเพจเขานี่รวมความแล้วเขาเขียนว่ายังไง
ครับ
ถ้าสรุปเป็นสักสองสามประโยค
คือจริงๆ คือคือประเด็นของเขาเนี่ยคุณจะพยายามจะบอกว่าการที่ทหารเนี่ยมามาบอกว่าอะไรครับให้ติดแฮชแท็กหรือว่ามีการที่คนส่งของไปให้กำลังใจแบบเนี้ย
เออ
เขาบอกมันไม่มีการการกระทำที่ไม่ควรทำเพราะทหารเนี่ยมีเงินเดือนมีมีเบี้ยเลี้ยงมีอะไรแบบนี้ผมก็เลยตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วทำไมที่พรรคของคุณเองเนี่ยยังสามารถระดมทุนได้เลย
อืม อ๋อ
คือในตรรกะเดียวกันคือว่าพรรคการเมืองระดมทุนได้โดยไม่ผิดกฎหมายคนที่เชียร์ก็ระดมทุนไปคนไม่เชียร์ก็ไม่ได้ว่าอะไร
อืมอืม ครับ อืม
ในตรรกะเดียวกันเมื่อคนเขารักทหารห่วงใยทหารที่ปกป้องแผ่นดินเขาเขาก็จะโอนของไปให้บริจาคไปให้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของเขาและทำไมคุณจะต้องมาแขวะมาแซะนี่คือตรรกะที่เมื่อไหร่จะบอก
อืมอืมอืมนะฮะ ตรรกะเด็กอมมืออาจารย์จัด จัดให้อย่างนี้เลย อ๋อ
<laughs> ก็เลยทำให้เราได้เห็นครับว่าทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยมันก็คือการทำการเมืองบนพื้นฐานที่ต้องการที่จะดึงกระแสมาเป็นของตัวเองแล้วที่สำคัญกว่านั้นคือตอนที่หาเสียงตอนนั้นน่ะ เขาไม่คิดหรอกครับว่ามันจะเกิดปัญหาเรื่องของสงครามแบบนี้หรือความขัดแย้งแบบนี้
ครับ
ใครจะไปคิดเขามันจะเกิดนะฮะ แล้วที่สำคัญกว่านั้นก็คือคนที่พูดเองเนี่ยเอาตรงๆแล้วด้วยอายุอานามเนี่ยก็อ่อนประสบการณ์เกินไปกับการที่จะมาตัดสินได้ว่าโลกนี้จะไม่รบกันแล้ว
อืม อืม
ผมยังจำได้นะครับว่า ผู้เฒ่าผู้แก่เคยบอกผมไว้ว่า มนุษย์ถูกสร้างให้เกลียดกันสงครามไม่มีวันหมดไปจากโลกนี้ได้
อืมอืม ฮะ
ผมว่า ทุกวันนี้ก็ได้เห็นชัดเจนครับ
อืม นะ ทีนี้โดยส่วนลึกๆจริงๆนี่ แต่ก็มีบางคนอาจารย์จาก คุณวิโรจน์บางมุมบางวันเนี่ยก็ออกมาชื่นชมทหารเหมือนกันนะ หรือบางคนนะนะที่ก็ยัง อาจจะอาจจะไม่ได้คิดเหมือนกับคุณจิรัฏฐ์หรือคุณ คุณนะคุณพิธาซะทั้งหมดหรือเปล่าหรือยังไงฮะ
ผมผมมองว่า นี่คือการพยายามหาทางลงให้กับตัวเองมากกว่า
อ๋อ
เพราะดูหลายคนบางทีออกมาพูดบางคนก็พูดบอกว่าไอ้ที่ว่าที่บอกไม่ดีทหารไม่ดีเนี่ยเฉพาะ บางคนนะนะก็อธิบายอย่างนี้นะแต่ตอนนั้นตอนที่ด่าด่าว่าทหารกลาดหมดเลย นะฮะ
อืม
นั้นผมจึงมองว่าหลายคนเนี่ยพยายามจะหาบันไดลงจากสิ่งที่ตัวเองทำไว้ในช่วงที่ตอนหาเสียงในต้นออกมาช่วงที่มาโจมตีนะฮะและตรงนี้แหละครับคือสิ่งที่เราได้เห็นคุณค่าของคน
ครับ อืม
ได้เห็นคุณภาพของนักการเมือง นี่แหละครับตรงนี้ผมคิดว่าเป็นอะไรที่ชี้ได้ชัดเจนครับ
อืม ถ้าเรามองเอาโลกสวยหน่อย เขายังหนุ่มยังสาวให้เวลาเขาสักห้าปีสิบปีนี่เขาจะมีโลกทัศน์มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปมองกองทัพดีขึ้นแต่ตอนนี้ก็หาอาศัยจุดอ่อนโจมตีกองทัพไปก่อนนี่อาจารย์จักรมองยังไงฮะ
มันก็คงจะเป็นได้ในบางคน
อ่า
นะฮะแต่บางคนเนี่ย เกินจะเยียวยาจริงครับ
ครับ
อันนี้ต้องยอมรับในข้อเท็จจริงว่ามันเกินจะเยียวยา
เออ
เนื่องจากว่า มันเป็นความเชื่อแล้วมนุษย์เราเนี่ยถ้าเกิดเชื่ออะไรลงไปแล้วเนี่ยก็จะเปิดรับแต่เรื่องนั้น
อ๋อ
อันนี้ประเด็นที่หนึ่งประเด็นต่อมาคือและไอ้ประเด็นไอ้เรื่องที่ตัวเองเชื่อเนี่ยบางทีมันเชื่ออยู่บนพื้นฐานของผลประโยชน์
อืม
ที่มีราบยศสรรเสริญนะครับไหลมาจากต่างชาติเพื่อจะมาทำอะไรในเมืองไทยมันมีความซับซ้อนมากกว่าแค่เขาความเชื่อเท่านั้นครับที่สำคัญ
อืมอืม คุณพิธาก็คงยากที่จะเปลี่ยนแปลงแกแล้วนะ
โอ้ผมว่าเกินเยียวยาครับเราค่อยๆค่อยๆถอยไปดูคนก็ได้ครับอย่าง เพนกวิน อย่างนี้ผมเชื่อว่าเกินเยียวยา
ครับ อ๋อ
แล้ววันนี้ค่านิยมกลายเป็นว่าอะไรฮะคนที่ออกมาด่าสถาบันกษัตริย์ คนที่ออกมาทำผิดกฎหมายได้ลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศและได้ทุนเรียน
อืม
แต่คนที่เป็นลูกตาสีตาสาอยากจะได้เรียนต่างประเทศจะจะต้องก้มหน้าก้มตาเรียนสอบชิงทุนไปเรียน นี่คือตรรกะอะไรกับสังคมบนโลกใบนี้
อืม อาจารย์จักรกำลังบอกว่ายังไง
คือมันเป็นภาพที่ทำให้เยาวชนหลายคนมีความรู้สึกว่าการออกไปต่อสู้แบบนั้นน่ะจะได้รางวัลที่เป็นผลตอบแทนที่ที่งดงาม มากกว่าที่จะเดินตามขั้นตอนที่โอ้อยากจะไปเรียนต้องสอบต้องพยายามทำความรู้ต้องชิงทุนไปแต่ในขณะที่ออกมา ด่ารัฐบาลด่าลุงตู่ด่าสถาบันกษัตริย์
อืม
ได้ลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็ได้ทุนเรียนต่อ ผมว่าอย่างเนี้ยนะครับเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยมันมีผลกระทบมันมีความซับซ้อนผมที่บอกหลายอย่างเนี่ยมันซับซ้อนมากกว่าที่จะบอกว่าเพียงแค่ความเชื่อ
คือทำ
และมันเกินจะเยียวยาบางทีเพราะผลประโยชน์นะครับพี่สำราญ
อืม อ๋อเข้าใจนะ คือโลกมันก็บิดเบี้ยวไปอะนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองให้ลึกนะ
ครับ
เพนกวินหนีไปคนโน้นหนีไปก็ มองลึกๆจริงๆโดยข้อเท็จจริงนะนะ ไม่ต้องตีความหรอก ก็เป็นไปด้วยความทุกข์ยากลำบากนะ หลายคนก็อยากกลับบ้านนะอาจารย์จักรใช่ไหม
ครับ
อ่า ดังนั้นนี่ ไม่เป็นอย่างนั้นเนี่ยดีซะกว่า นี่นะฮะ
ใช่ ครับ
มา มา สามสี่ นาทีสุดท้ายนิดหนึ่ง ไหนๆก็พูดถึงศึกเขมรแล้วเนี่ยนะ อาจารย์จักรก็เขียนหนังสือประวัติศาสตร์มาหลายเล่มนี่ มองยังไงฮะ เที่ยวนี้นี่ คิดว่า เขมรนี่เราต้องใช้กลวิธียังไงดี เราจะหลงเหลี่ยมมันอีกไหม อีกไหมนี่
คือผมมองว่าที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับว่า ทั้งรัฐบาลและรัฐมนตรีกลาโหมโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรี
อืม
อ่อนมาก
ครับ
อ่อนจริงๆนะครับอ่อนบนพื้นฐานที่ แทบจะไม่มีอะไรในการตอบโต้เลยรอบนี้ต้องยอมรับนะครับถ้าไม่มีแม่ทัพภาคสองไม่มีทหารไม่มีประชาชน
อืม อืม อืม
ไม่มีตำรวจไม่มีนักวิชาการที่ศึกษาประวัติศาสตร์ออกมามาโต้แย้งออกมาทำ ข้อเท็จจริงที่มันปรากฏเนี่ย ผมเชื่อว่าเราอาจจะเสียเปรียบอะไรไปมากกว่านี้ด้วยซ้ำไป
อืม อืม
นี่เป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่ประวัติศาสตร์ไทยต้องจารึกไว้ว่า
ครับ
ประเทศไทย มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็คือพี่น้องประชาชนเรียกร้องให้รัฐบาลรักประเทศครับ
อืม อืม อืม
ปกติที่ผ่านมามีแต่รัฐบาลพยายามที่จะสื่อสารไปถึงประชาชนให้รักประเทศแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทยที่ประชาชนลุกขึ้นมาบอกรัฐบาลว่าเฮ้ยรักประเทศหน่อยสิ
เออใช่ เออ
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
มัน มันกลับกันเลยนะ กลับข้าง
ใช่ครับและที่สำคัญนั้นคือคุณยิ่งคุณคุณกรณีของของคุณลูกสาวนายทักษิณเนี่ยนะครับ
เออ อ่า
คือผมจะไม่ค่อยอยากจะพูดถึงชื่อเธอเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
ลูกสาวนายทักษิณเนี่ยทุกครั้งที่ถามเรื่องนี้ปั๊บเนี่ยก็จะแสดงอาการ ไม่มีไม่รู้เรื่องแล้วก็มักจะอ้างแต่ว่าโทรคุยกันแล้วอย่างนั้นอย่างนี้อ้างความสัมพันธ์ส่วนตัวซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมันใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวไม่ได้
อืม อืม ฮะ
โดยเฉพาะเราเป็นในระบอบประชาธิปไตย
อืม อืมอืม
การที่รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมก็เหมือนกันออกมาพูดอะไรเนี่ยผมใช้คำว่า ไม่ได้ศึกษาไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้อ่านประวัติศาสตร์เลยหรืออย่างไรจนกระทั่งผมตั้งคำถามว่านี่หรือสหาย คนในช่วงตุลา
อืมอืมครับ
ซึ่งคนที่เป็นสหายที่เข้าไปในป่าในตอนนั้นเนี่ยเขาพร้อมจะสู้หยิบอาวุธขึ้นสู้กับรัฐบาลแต่นี่กลายเป็นว่าจะหน่อมแนมตลอดเวลาผมคิดว่านี่คือการเดินเกมที่ผิดพลาดครับ
ครับ อืมอืมเอาละอาจารย์จักรก็คงมีความในใจอีกเยอะแต่วันนี้เราเน้นประเด็นไปที่ทหารมีไว้ทำไมก่อนก็ได้
ครับ
ประเด็นอาจจะเกือบเกือบครบถ้วนนะอาจารย์จักรโอกาสหน้าได้พูดจาพูดคุยกันใหม่
ครับ
นะฮะ มีอะไรมีอะไร
ครับด้วยความยินดีครับด้วยความยินดีเลยครับ
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรฝากแล้วนะ <laughs> อ่ะโอเคโอกาสหน้ารบกวนกันใหม่ขอบพระคุณนะครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ รองศาสตราจารย์ดรจักรพันธ์ชูเพชรนะครับนี่นะฮะ ก็ชอบทำไร่นะนี่ทำสวนได้ข่าวปัจจุบันเนี่ยนะเขียนหนังสือหลายเล่ม จบห้าห้าปริญญานะ ผมรู้ว่าจบเทคนิคการแพทย์ด้วย แต่ว่าจบรัฐศาสตร์ที่จุฬาด็อกเตอร์นะครับ